วันนี้พี่จอนพูดว่าเราหย่อนเมล็ด แรกของ Digital Family แล้ว เมล็ดนี้กำลังเติบโตขึ้น และแข็งแรงขึ้น แล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นป่า ให้พี่จอนอยากให้พี่จอนสรุปนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่า Digital Family เนี้ยจากหนึ่งต้น กลายเป็นหนึ่งชุมชน กลายเป็นหนึ่งป่า กลายเป็นหนึ่งประเทศ จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคะ
คือถ้าเกิดเราจะขับเคลื่อนให้คนประเทศไทยเนี่ย เจริญก้าวหน้าในด้านของการเป็น digital economy แล้วถ้าเรารู้ว่าเราเคยพูดกันมาตั้งแต่สมัยที่เราเด็กๆแล้วนะ ว่าครอบครัวคือสถาบันที่จะต้องแข็งแรงที่สุดของประเทศ ถ้าเราสามารถสร้างสถาบันครอบครัวให้แข็งแกร่งได้ก่อน อันนี้ก็ไปถึงคนที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะ ผลพวงที่จะได้มาในการที่เราจะเป็น hub ทางด้านเป็น hub ทางด้านดิจิทัลในทุกมิติเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นสตาร์ทอัพไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีฐานะหรือมีแพลตฟอร์ม ซึ่งมีได้ก็ดีนะมีแพลตฟอร์มของเป็นของคนเสมอแต่ว่าถ้าประชากรหรือพลเมือง หรือคนในประเทศนั้นเป็นครอบครัวดิจิทัลเป็นทั้งครอบครัว มิกิพี่บอกได้เลยว่าสิ่งงดงามต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมาจากภายในครอบครัวเนี่ยจะส่งผลให้กับคนทั้งครอบครัว หมายถึงทั้งประเทศเนี่ยมีความสุข เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้อง มีจริยธรรม เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ได้ถูกเทคโนโลยีมาหลอกใช้เรา ซึ่งถ้าเราถึงตรงนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บ เราก็จะสามารถถามตอบนะ เราควรจะเอาความดีที่เราทำในประเทศเป็นตัวอย่างเนี่ยส่งให้เพื่อนบ้าน ให้เราเป็นโลกที่เป็นโลกที่เต็มไปด้วย Digital Family ที่มีคุณค่า มีมนุษยธรรม ตอบคำถามของทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้ครับ